สวัสดีค่ะ มาเที่ยวธาตุก่องข้าวน้อยนะคะ
ดอกไม้กับธูปเทียน ไหว้ด้วยความอธิษฐาน เชิญเลยครับ ร่วมทำบุญกับธาตุก่องข้าวน้อยครับ เพื่อพัฒนาให้เจริญยิ่ง
เก่า มันก็งามดอก ผู้มาไหว้ผู้งาม คือกันกับผู้ขาย ผู้ขาย
ผมเด้อ มื้อนี้อยู่กับหัวหน้าเพิ่น ขอร้องหัวหน้าเพิ่นว่าอย่าฟ้าวเมือกินข้าว หัวหน้าเพิ่นรูปหล่อๆ นี่ เว้าแฮงบ่ได้เด้ เว้านำเด็กน้อยส่ำนี้คู่มื้อนี่ เพราะว่าสมัยเก่า บ่มาคือชีวิตนี่ คิดสามว่างก็ขอเชิญท่านมาเที่ยวชมเที่ยวงาน สรงน้ำธาตุอะไรก็ได้ครับ ไม่ได้ว่ากันครับมากน้อย เชิญเลยครับ เชิญเลยครับ ทำบุญด้วยความศรัทธา แสนหิว เขาหิวข้าว ตาก็ลาย ถ้าแม่ตายสิ้นปี รีบนั่งกิน ข้าวทอง และชาวจังหวัดยโสธรให้ความเคารพนับถือ เหมือนกันกับคนขายครับ เชิญเลยครับ พวงมาลัยพลาสติกถึงสดชื่นครับ หยอดลงตู้เลยจ้า ตามจิตศรัทธาครับ
เรามาไหว้รำลึกถึงพระคุณของแม่กันนะคะ เจอกันใหม่คราวหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ